การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือ กฟผ.ร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยสู่การใช้พลังงานสะอาด เปิดขายซองประกวดราคาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ 3 จังหวัดกาญจนบุรี ขนาดกำลังการผลิต 280 เมกะวัตต์ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 26 กันยายน 2568 โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำแห่งนี้มีกำหนดจ่ายไฟฟ้าเข้าสู่ระบบเชิงพาณิชย์ในปี 2571 เป็นหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์สำคัญของกฟผ.ในการพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาด โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์ติดตั้งบนทุ่นลอยน้ำในอ่างเก็บน้ำของเขื่อน เป็นการใช้โครงสร้างและอุปกรณ์หลัก ร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำที่มีอยู่เดิม ช่วยลดต้นทุนการผลิตไฟฟ้า ทำให้ค่าไฟฟ้ามีราคาที่เหมาะสม ที่สำคัญโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดแห่งนี้คำนึงถึงการเลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และออกแบบการติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์ให้มีความลาดเอียง ให้แสงส่องผ่านลงได้ ไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อม และระบบนิเวศใต้น้ำด้วย โรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดของกฟผ.แห่งนี้ นอกจากจะเพิ่มสัดส่วนพลังงานสะอาด และใช้ทรัพยากรน้ำอย่างคุ้มค่าแล้ว ยังสนับสนุนเป้าหมายประเทศไทยสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือ Carbon Neutrality ภายในปี ค.ศ. 2050 และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ หรือ Net Zero Emission ภายในปี ค.ศ. 2065 ด้วย